นะคะก๋วยเตี๋ยวว่ารอบนี้จะทำสีผมสีอะไร
อยากได้สีนี้จ้า
เออรอบที่แล้วบอกว่าจะไม่กลับมาทำสีสว่างอีกแล้วจำได้ว่าย้อมดำเลยแม่ย้อมดำ
เออใช่
<laughs> จำได้นะ
เออใช่
เออ บอกแล้วจะเอาหนังยางสติ๊กดีดหีลูกค้าก็คือคนนี้แหละบอกว่าไม่เอาดำไม่เอาดำ
กะเทยมันหลายใจ
เออ หลายใจและหลายผัวด้วยปะ เว้ย
ขออนุญาตปิดกล้องนะคะ
โอเคมาค่ะจัดเต็มเลยสีนี้นะรู้เรื่องจะเหมือนไม่เหมือนไม่รู้นะ
ค่ะ ได้จ้ะ ไม่ได้เอาสีนี้นะ
เออ
เอาความยาวแบบนี้
เออผมยาวไปเลยเนาะ
ช่างนี้ทำได้ไหมคะ
เออได้ค่ะ ต่อผมแบบซันซิลไปเลยค่ะรู้เรื่องเลยเนาะ
ได้เลย
โอเคขอบคุณก๋วยเตี๋ยวนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคมา ทำสีผมอ่ะช่างไอลูกค้าสีเขียว ช่างสีเหลือง
ร้านสีแดง
โอเคนั่งได้เลย
กัดกี่รอบแม่อย่างเงี้ย
อ่า รอบนี้น่าจะสักรอบหรือสองรอบอ่ะสองรอบ
ได้
เนาะ แต่ว่าเราก็พยายามแบบ เอาให้ออกได้เยอะที่สุดที่มันจะออก
แต่เราจะบอกว่าเราจะถ่ายคอนเทนต์แค่นำผมเราจะไม่ตั้งกล้องเพราะว่าเราจะเมากันหมด
เออ เออ
แล้วก็ไม่พ้นเรื่องคุย
เราจะเมา เราเราจะนินทาคนอื่นหรือว่าเราจะเมาเรื่อง
คุย
ควาย โอเคนั่งเลยค่ะ
ค่ะ